คดีการตายของเตี้ยมช.สุนัขภายในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เมื่อกว่า 2 ปีก่อน ถือว่าเป็นคดีที่เกิดขึ้นกับสัตว์เลี้ยง ซึ่งได้รับความสนใจจากประชาชนจำนวนมากนะครับ คดีนี้อัยการส่งฟ้องตำรวจยศ10ตำรวจโทนายหนึ่งข้อหาลักทรัพย์และทารุณกรรมสัตว์นะครับ ล่าสุดมีการนัดสืบพยานเป็นครั้งแรกครับ มีพยานเข้าให้การกว่า 20 คนครับ กลุ่มแฟนคลับของเตี้ยมช.และชาวเชียงใหม่บางส่วนเดินทางไปที่ศาลจังหวัดเชียงใหม่นะครับเพื่อติดตามการสืบพยานกรณีการตายของเตี้ย สุนัขเพศผู้อายุ 8 ปี ที่เป็นสุนัขขวัญใจของนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ แล้วก็กลุ่มผู้รักสัตว์ครับ คดีนี้อัยการสั่งฟ้องตำรวจยศ10ตำรวจโทนายหนึ่งนะครับข้อหาลักทรัพย์กลางคืนและทารุณกรรมสัตว์ตามที่เจ้าของก็คืออดีตพนักงานรักษาความปลอดภัยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ แจ้งความเอาไว้นะครับ และมี Watchdog Thailand Foundation เป็นโจทก์ร่วมครับ ความคืบหน้าล่าสุดอยู่ในระหว่างการสืบพยานฝ่ายโจทก์ 23 คนนะครับ ขณะนี้สืบพยานไปแล้ว 13 คนครับ
คงให้การปฏิเสธในส่วนของคดี ลักทรัพย์นะครับกลางคืนแล้วก็ในส่วนของการทารุณกรรมนะครับ แต่เดิมทีเนี่ยจำเลยเขาก็ รับว่าเป็นคนพาพี่เตี้ยมช.ออกไป จากรั้วมหาลัยนะครับแล้วก็เกิดเหตุนะครับโดยอ้างว่าเป็นอุบัติเหตุ ซึ่งตอนนี้เนี่ยสืบพยานไปแล้ว ประมาณ 5-6 ปากนะครับก็ยังเหลือในส่วนพยานอีกประมาณ10กว่าปากในส่วนของโจทก์นะครับก็จะเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องแพทย์และพนักงานสอบสวนที่รวบรวมพยานหลักฐานมาครับผม
เตี้ยมช.หายตัวไปอย่างเป็นปริศนาเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม 2563 นะครับ จากนั้นวันที่ 7 พฤษภาคมมีชาวบ้านพบร่างของเตี้ยบริเวณป่าละเมาะหลังมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตำบลช่างเคี่ยนอำเภอเมืองเชียงใหม่ครับ ต่อมาตำรวจไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะครับ พบว่ามีผู้นำเตี้ยขึ้นรถจักรยานยนต์ออกจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ก่อนจะขยายผลจนทราบว่าผู้ขับเนี่ยเป็นตำรวจยศ10ตำรวจโทนายหนึ่งครับ ภายหลังตำรวจนายนี้เข้าพบพนักงานสอบสวนแล้วก็รับสารภาพนะครับว่าตั้งใจจะพาเตี้ยไปนั่งรถเล่น แต่ว่าเกิดอุบัติเหตุตกจากรถ แล้วรถเนี่ยไปทับทำให้สุนัขตายนะครับสำหรับเตี้ยเป็นที่รู้จักจากพฤติกรรมน่ารัก แล้วก็ชอบร่วมกิจกรรมกับนักศึกษานะครับโดยเฉพาะการเดินขึ้นดอยสุเทพ จนมีการตั้งเพจ Facebook เตี้ยมช.เพื่อที่จะบอกเล่าความเคลื่อนไหว และปัจจุบันมีผู้ติดตามกว่า 270,000 คนครับ